นี่กินอะไรคะ
ผักสลัดครับ
จากไหนอ่ะ ซื้อมาจากไหน
แม่ซื้อครับปลูกเองครับ
อื้อหือสด
เป็นผักสลัดสดสดจากฟาร์ม
เคี้ยวทีกรอบ
ไข่ไก่ก็เป็นไก่ที่เลี้ยงเองนะครับ แม่ไข่ซื้อนะครับ
ต้มไข่เอง แล้วก็เอาไข่แดงมาทำน้ำสลัดด้วย เข้มข้นอร่อย
ทำปลูกเองกินกินเองครับ ช่วงโควิด จะจะจะหมดแล้วครับเนี่ย โควิดเนี่ย
หมดจริงก็ไม่รู้
นี่ก็เป็นมะเขือที่ปลูกเองนะครับ เอาไว้กินวันพรุ่งนี้
อ่อนๆทั้งนั้นเลย มีน้ำพริก
เอาไว้กินกับน้ำพริกปลาร้านะครับ
นี่ก็ได้ น้ำพริกสะเดา
เมื่อน้ำพริกกระเดาก็กินอร่อยนะครับ
วันนี้มีอะไรอีก มีแกงขี้เหล็ก
มีแกงขี้เหล็ก มีอันนี้ต้มไหล
นี่เกาเหลาลูกชิ้นเกาเหลา
ปลาลูกชิ้น
ใส่หมู อันนี้พะแนงหมู มีหน่อไม้ หน่อไม้ที่บ้าน ต้มเอง
อืม
แล้วก็มีสะเดาด้วย สะเดาก็ที่บ้าน สลัดอร่อย ชื่นใจ
อร่อยมากครับ